สวัสดีครับ ผมบุญจาครับ วันนี้เจ้าโน้ตบุ๊กเก่าของผม โน้ตบุ๊กมือสองจากญี่ปุ่น มันช้ามาก อืดทำงานไม่ได้เลย ว่าจะมาอัปเกรดหน่อย งบน้อยก็อัพแรมไปก่อน แล้วต่อไปค่อยเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการเปลี่ยนแรมด้วยตัวเองนะฮะ ไม่ใช่ช่างคอม แต่จะพยายามทำดู น่าจะทำได้ คงไม่ยาก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จับเวลาเปิดเครื่องพร้อมกัน หน้าเดสก์ท็อปขึ้นครั้งแรก สี่ นาที สี่สิบ วิ ไปที่ This พี ซี คลิกขวา เลือก Property จะเห็นได้ว่าแรมมี สี่ กิก ทราบขนาดแรมแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไป แล้วเข้าไปที่เปิดโปรแกรม ซี พี ยู ไอ ดี โปรแกรมนี้จะบอกรายละเอียดทุกอย่างของเครื่องของเราที่ควรมีไว้ ไปที่โคม พิมพ์ ซี พี ยู ขีด แซด แล้วเลือกตัวแรก ดาวน์โหลดตามปกติ ดาวน์โหลดฟรี หน้าแรกของดาวน์โหลดจะเป็นแบบนี้ เลือกแถบด้านบนที่ เอส พี ดี ข้อมูลแรมในเครื่อง แรม ดี ดี อาร์ สาม แอล โซดิม พี ซี สาม หมื่นสองพันแปดร้อย สองกิกะไบต์ ไปดูสล็อตช่องที่สอง ข้อมูลเหมือนกัน เท่านี้คุณก็สามารถรู้ขนาดของแรมได้โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาหลังออกมาดู ถ้าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ต้องดูให้ตรงกัน ดี ดี อาร์ สาม แอล หนึ่งพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ เท่ากับ พี ซี สาม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เมื่อได้แรมมาแล้วก็ตรวจสอบให้ตรงกับที่เราสั่งมา แล้วไปเริ่มต้นการเปลี่ยนได้เลย ปิดโน้ตบุ๊ก ถอดสายไฟ ถอดแบตเตอรี่ออกให้หมด ดูฝาหลังที่เป็นรูปตัว L มีน็อตอยู่สองตัว ใช้ไขควงเล็กๆ ขันออกให้หมด แล้วเปิดฝาหลังออก ตำแหน่งฮาร์ดดิสก์ ตำแหน่งแรม จะเห็นตำแหน่งล็อกแรม ใช้นิ้วหรืออะไรก็ได้เล็กๆ ดันออกด้านข้างพร้อมกัน ตัวแรมก็จะเด้งขึ้นมา ใช้มือดึงตรงๆออกมา แรมตัวล่างก็ใช้วิธีเดียวกัน เวลาดึงแรมออกจากกล่อง พยายามอย่าให้มือไปโดนแถบสีทอง ก็จะทำให้เกิดออกไซด์ ทำให้การต่อสัญญาณอะไรไม่ดี ให้ดูร่องที่แรมและเดือยที่ช่องสล็อต แบ่งด้านสั้นและด้านยาว พลิกด้านให้ตรงแล้วเริ่มใส่สล็อตด้านล่างก่อน เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศาแล้วค่อยๆสอดเข้าไป ดันให้แน่นให้สุด แล้วใช้สองนิ้วกดให้ดังคลิก แรมอีกตัวก็ใส่สล็อตช่องบน ด้วยวิธีการเดียวกัน ปิดฝาหลัง ให้เดือยตรงช่องแล้วกดให้สนิท แล้วไขน็อตกลับ พอตึงมือก็พอ นำแบตเตอรี่มาใส่ที่เดิม ทดสอบความเร็วการบูตของเครื่องหลังจากเปลี่ยนแรมเป็น สิบหก กิก ความเร็วบูตเครื่องเหลือแค่ หนึ่งจุดสองเก้า วิ ไปที่ This พี ซี เลือก Property จะเห็นข้อมูลเครื่องเปลี่ยนเป็น สิบหก กิกเรียบร้อย ครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ ทำเองได้ ลองทำดูนะฮะ ดูทีละขั้นทีละขั้น แล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามันง่าย จากเดิมเนี่ย กว่าจะบูตขึ้นมาได้เนี่ย เกือบเกือบห้านาที ตอนนี้เหลือ หนึ่งนาที ยี่สิบเก้าวิ เร็วขึ้นเยอะ แต่ยังเยอะไม่พอ เดี๋ยวเที่ยวหน้า ผมจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์จากฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี มันจะเร็วขึ้นอีกเยอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ